สวัสดีเจ้า ตอนนี้อยู่พิษณุโลกเจ้า <laughs> กำลังจะเข้าที่พัก แต่ก็เลยแวะก่อน เพราะว่าผ่านตรงจุดนี้พอดี ที่นี่เป็น Avolone and Restaurant นะคะ เป็นคาเฟ่สวยๆนะคะ ดูใน YouTube ค่ะ ว่าพิษณุโลกมีอะไรน่าเที่ยวคาเฟ่นะคะ มาเพื่อนสาวแล้วก็น้องสาวนะคะ บริเวณนี้สวยมากติดบายพาสเลยนะคะ มุมนั้นก็จะเป็นอาหารเป็น coffee นะคะ ตรงนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเหมือนกันนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่เลี้ยงรับรองเหมือนกันนะคะ ข้างในสวยมากเลย สวยหลายมุมที่เขาจัดน่ารักมาก มาเที่ยวกันจ้า บรรยากาศน่านั่ง เนี่ยสำคัญคือดอกไม้เขาสวยมากเขาดูแลสวนดีมากเลยค่ะเนี่ย สวยใช่ เดี๋ยวนะเขากำลังจะเพื่อนสาวย้ายมุกไปที่ไหนอีกแล้วนะ ชมแม่งไม้ต้นไม้ทางเหนือนะคะ สวยงามอร่ามแท้แลตะลึง ต้นไม้ใหญ่ นี่ค่ะ นี่น้ำตกจำลองอย่างสวยเลย เราก็จะเห็นนะคะ มุมร้านอาหารอยู่ทางนู้นค่ะ มุมร้านอาหารในนี้เลยค่ะ วันนี้ได้นางแบบกิตติมศักดิ์นะคะ เสร็จแล้วเราจะไปงานแต่งต่อค่ะ
เจ้าสาวค่ะเจ้าสาว
<laughs> เจ้าว่าที่เจ้าสาวเหรอฮะ หรือว่า
ได้ไหม
โอเค